คูชาแนล ร่วมกับ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ เสนอ
แม่เนี่ยเล่นเป็นผู้หญิงอยู่ในโรงแรมม่านรูดเนี่ยนะคะ ไม่แต่งหน้าเลยทาปากก็ไม่ได้พลิกประวัติศาสตร์หนังไทยไปเลย คือตอนนั้นมีท้องไม่ได้เปิดเผยปิดไว้ก่อนไม่มีใครรู้ ปรากฏว่านักข่าวเนี่ยก็ไปสืบจนรู้ว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์อันธิกากิจบวรอัคระกับรายการสุขภาพดาว รายการที่รวบรวมเรื่องราวของเหล่าดาราและนักแสดงกับเส้นทางที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาจนถึงทุกวันนี้มาให้คุณผู้ชมนะคะได้หายคิดถึงกันค่ะวันนี้ทิพย์พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับดาราอารมณ์ดีท่านหนึ่งที่มีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์เธอนั้นนะคะได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ด้วยบทนางเอกแต่ที่ดังที่สุดเลยนะคะก็คือบทนางร้ายแล้วก็กลายมาเป็นเซ็กซี่สตาร์ในที่สุดดาราที่ทิพย์พูดถึงนั้นจะเป็นใครตามทิพย์เข้าไปพูดคุยกันด้านในดีกว่าค่ะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวใช้ชีวิตในวงการมาทุกรูปแบบสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่วิยดา อุมาริน หรือหม่อมอูมที่ทุกคนรู้จักและคุ้นกับเสียงหัวเราะอันเป็นเอกลักษณ์ ดาราที่คนในวงการยกให้เป็นคุณแม่ ด้วยความที่ยังโลดแล่นอย่างแข็งแรงกับผลงานการแสดงที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ในวัยที่มีเลข6นำหน้าแบบนี้อะไรที่ทำให้แม่อูมยังสนุกและมีความสุขกับเบื้องหน้าได้นานขนาดนี้ รายการสุขภาพดาวในวันนี้มีคำตอบให้อย่างหมดเปลือกเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ในบ้านของดารารับเชิญของเราในวันนี้นะคะที่มีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะยังนึกไม่ออกไปฟังเสียงกันก่อนดีกว่าค่ะ โอ้โหเสียงเป็นเอกลักษณ์จริงๆค่ะนะคะถูกต้องแล้วค่ะตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ในบ้านของแม่อูมวิยดา อุมารินหรือว่าหม่อมอูมนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่เสียงหัวเราะแม่นี่คือเอกลักษณ์มาก แม่สอนหนูหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยไม่ต้องสอนหนูก็หัวเราะดังเหมือนกันนะ
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ไม่ต้องสอน
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์แม่นิดนึงแล้วกันก่อนที่จะเข้าวงการค่ะแม่คือก่อนหน้านู่นเลยเนี่ยแม่ทำอะไร
ก่อนหน้านู้น ยังเรียนอยู่ค่ะยังเป็นนักเรียน
อ๋อ
การบินอยู่ใช่อยากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ไปดูหนังที่ท่านมุ้ยอ่ะเอามาฉายให้ดูเรื่องเขาชื่อการพอเดินตุ้มตับตุ้มตุ้ยไปดูหนังเนี่ยท่านมุ้ยก็เรียกบอกว่าอยากเล่นหนังไหมจะทำอีกเรื่องหนึ่งต่อจากเขาชื่อการเนี่ยก็ไม่รู้ก็บอกว่าได้ได้ได้อยากเล่น
อ๋ อ อ๋อ
ใช่ใช่ท่านก็เลยไปขอพ่อให้มาฝึกการแสดงฝึกพูดภาษาเหนืออะไรเงี้ยปรากฏว่าได้เล่นเป็นผู้หญิงขายตัวในโรงแรมม่านรูดค่ะ
<laughs> อ๋อก็คือนั่นเป็นเรื่องแรกของแม่เลยชื่อเรื่องอะไรนะคะแม่
เรื่องแรก เทพธิดาโรงแรมค่ะ
คือแม่รับบทเป็นนางเอก
ใช่เป็นนางเอกที่แบบว่าพลิกวงการภาพยนตร์ไทยเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเพชรลากับอรัญญาเนี่ยต้องไว้จรแล้วก็ทำผมทรงรังนกใหญ่ๆ
อ๋อ อืม
แล้วก็ติดขนตา3ชั้น4ชั้นอะไรสวยงามทุกต้องออกมานางเอกสวยงาม แต่ว่าแม่เนี่ยเล่นเป็นผู้หญิงอยู่ในโรงแรมม่านรูดเนี่ยนะคะ ไม่แต่งหน้าเลยทาปากก็ไม่ได้
อ๋อ อ้าว ค่ะ
เขียนตาเขียนคิ้วรองพุ้งลงพื้นไม่ได้หมดต้องธรรมชาติเลย
ก็คือ
พลิกประวัติศาสตร์หนังไทยไปเลย เรื่องต่อๆมาก็ตามกันไงคะนางเอกก็ต้องแบบหน้าใสๆสวยๆเลยไม่ต้องแต่งหน้า
อ๋อ อ๋อแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้กับแม่เลยหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่แต่ว่าคนดูอ่ะเขาไม่ชอบมั้งร้องห่มร้องไห้น่าสงสารอ่ะแต่เวลาเล่นเป็นตัวร้ายเนี่ยคนดูชอบ
อา อ๋อ
คนดูจะเชียร์เชียร์เชียร์เวลาทะเลาะกันนางเอกจะตบตีกันเนี่ยคนดูกลับมาเชียร์แม่ก็เลยพลิกบทบาทตัวเองไปเป็นนางร้าย
อ๋ออะแล้วบทนางร้ายกับนางเอกแตกต่างกันมากไหมคะแม่
แตกต่างสิคะเพราะว่านางร้ายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ร้ายอย่างเดียวนะคะต้องยั่วด้วย
อ๋อเป็น
ยั่วยวนด้วยแต่แบบว่าเซ็กซี่ได้อะไรได้
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าดาวยั่วใช่ไหมคะแม่ <laughs>
ใช่ดาวยั่ว <laughs> ใช่ sex symbol อะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะพระเอกนางเอกใครขึ้นมาก็ตามแม่ก็จะ ประกบเขาหมดอะ <laughs> ไปเป็นนางร้ายได้หมดเลย
อ๋อ ในตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นคนแรกเลยที่กล้าออกมาเปิดเผย
อืม
เรื่องของการมีแฟน
คือตอนนั้นอ่ะมีท้อง มีแฟนอะไรเงี้ยมีสามีแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยปิดไว้ก่อนไม่มีใครรู้จนกระทั่ง
อ๋อ
หนังเรื่องเทพธิดาโรงแรมฉายไปแล้วคนก็บอกอ้าวนางเอกหายไปไหนนางเอกหายไปไหนปรากฏว่านักข่าวเนี่ยก็ไปสืบจนรู้ว่าแม่จะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนี้ก็ตามไปถ่ายรูป
อ๋อ
ก็เห็นว่าแม่มีสามีแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ใช่ก็เลยต้องเปิดเผย
<laughs> พอข่าวแม่ออกไปแบบนั้นเรตติ้งแม่ตกไหม
ไม่ตกไม่ตกเรตติ้งยิ่งดีอ่ะเลยเหมือนกับว่าเราอ่ะมีประสบการณ์แล้วเราเล่นบทอะไรก็ได้แล้วเขาก็เอาเราไปเล่นแบบ
อืม
สุดเหวี่ยงได้เลย
อันนี้เป็นเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะที่ทำให้แม่เนี่ยมารับบทเป็นนางร้ายเต็มตัวเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่คือว่าเล่นภาพยนตร์ได้สักพักหนึ่งก็
อืม
มีละครทีวีที่ช่องสามเนี่ยเขาจะทำละคร ใหม่เนี่ยค่ะเขาก็มาว่าเนี่ยบทเนี่ยต้องให้พี่อุ้มเล่นพี่อุ้มเล่นได้ทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยเล่นได้
อืม อืม <laughs>
<laughs> ก็เลยกลายมาเป็นอีพริ้งคนเลิงเมือง
สาร ไอ้หมอบ้ากาม แกลักหลับฉันใช่ไหม แกรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ ไอ้หมอหมาหมา
คุณพลิง ผมรับผิดชอบทุกอย่างที่ผมทำ
ไอ้คนครึ่ง แกไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร ฉันจะถือว่าพลาด ฉันโง่
พลุแตกเลยใช่ไหมคะดังแบบเป็นพลุแตกเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่สำหรับวงการทีวีนะคะเพราะว่าคนดูติดงอมแงมมากเลยค่ะตอนแรกมีอยู่40ตอนอย่างเงี้ยแต่พอทำไปฉายไปเนี่ยแต่สมัยก่อนเนี่ยอัดเทปไปด้วยแล้วก็ฉายไปด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม อ๋อ
คนดูติดมากต้องเพิ่มไปต้อง60กว่าตอนแน่
โอ้โฮ
ละครน่ะคนดูยังไม่พอใจเอาไปสร้างหนังอีกเป็นภาพยนตร์ก็อีพิงคนละมือก็เลยได้เล่นทั้งละครได้เล่นทั้งภาพยนตร์ด้วย
อืม แม่เคยนับไหมว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแม่เล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง
โหยละครก็เกือบ300กว่าเรื่องแล้วนะใช่เลยถ้านับตั้งแต่สมัยอีพิงคนลงเมืองมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแม่เล่นละครปีปีหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยเรื่องเลยนะสมัยก่อนอ่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ แม่แบ่งเวลายังไงอะ
โอ้ ยก็กินนอนกินนอนอยู่ในรถนี่แหละขับรถบางวันเนี่ยวิ่ง3เรื่อง
อืม
เปลี่ยนตัวแบบ นึกบทไม่ทันเลยว่าเอ๊ะวันนี้จะไปยั่วใครดีวะเนี่ย
<laughs> โอ้โฮแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่รับละครเยอะมาก
ใช่ทั้งหนังแล้วทั้งละครเนี่ยค่ะ
แล้วตอนนั้นแม่คิดว่าแม่ทำงานหนักเกินไปไหมอะ
ไม่นะคือแม่ก็มีความสุข
ได้เล่นเป็นนางเอกเพียงไม่กี่เรื่องหม่อมอูมก็ถูกจับเล่นเป็นนางร้ายเพราะ character ที่ใส่แขนกุดสายเดี่ยวในการแสดงอยู่เป็นประจำซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีดาราสาวคนไหนกล้าเปิดเผยถึงขนาดนี้เป็นนางร้ายใส่สายเดี่ยวเท่านั้นยังไม่พอก็ยังโดนจับไปเป็นดาวยั่วอีกบทบาทนี้เธอยั่วหนักมากจนจำไม่ได้ว่าวันวันหนึ่งรับบทยั่วใครไปบ้าง
แม่คะแล้วอย่างงี้คืออะไรที่ทำให้แม่รู้สึกว่าอิ่มอิ่มกับวงการเนี้ยแล้วอยากจะไปอยู่ในเมืองที่เมืองนอกคะ
ก็นี่ไงที่บอกไงคือว่าไม่มีอะไรอะซ้ำบทซ้ำไปซ้ำมาอยู่เงี้ยเบื่อตัวเองไงคะก็เลยไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวแล้วก็ติดใจติดใจก็เลยอยู่ต่ออยู่ไปอยู่มา12ปีไม่กลับกรุงเทพไม่กลับเมืองไทยเลยนะ
ค่ะ อันนี้น่าจะไปอยู่เลยไหมคะแม่ไม่น่าไปเที่ยวนะคะ12ปี <laughs>
<laughs> ใช่ใช่คือนั่นแหละไปเที่ยวแล้วก็เพลินไงเพลิน
อ๋อ
<laughs> อยู่ไปเลยแล้วก็เพราะว่าลูกชายอ่ะตามไปอยู่ด้วยก็เลยสนุกสนานอยู่เป็นยาวเลยค่ะ
อ้าวแล้วแม่ไปอยู่ที่นู่นแม่ทำอะไรอะ
ก็ไปเรียนค่ะ เรียนโรงเรียน ที่ UCLA นะ เรียนมหาวิทยาลัยดังอัน1ใน
อ๋อ
10ของโลกเลยนะ
โอ
แต่ว่าไปเรียนอะไรไม่กระแดะไปเรียน
้
acting ค่ะ
<laughs>
จัดไฟก็เรียนนะ
อา
เนี่ยเรียนเป็นช่างกล้องก็เรียน
อ๋อเหรอคะ
ใช่เรียนเขียนบทเรียนทำ pre production ทำ post production
ไปอยู่ที่นู่นทั้งเรียนด้วยแล้วก็
ทั้งทำงานด้วยทำงานเสิร์ฟอาหารก็ทำทำงานตามออฟฟิศอะไรก็ทำสุดท้ายก็ไปทำฟาร์มปลาเลี้ยงปลาก็เลี้ยงอย่างเงี้ยแต่มีอยู่วันหนึ่งที่ ตลกมากคือไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วก็มีรถทัวร์ขับทัวร์มาลงปุ๊บคนไทยลงมาเต็มเลยแล้วก็มาขอแม่ถ่ายรูปมารุมกันใหญ่เลยไอ้โคแนนกับมิกกี้เมาส์ยืน
อา
อะไรวะ
อะไรวะ <laughs>
<laughs> ใครวะเนี่ย แม่มีความสุขมากตอนนั้นเพราะว่ามีความรู้สึกโอ้ยคนไทยก็ยังไม่ลืมเราเนอะก็ยังจำเราได้แหมวิ่งมาขอถ่ายรูปกันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแม่คิดถึงไหมคิดถึงวงการที่ไทยไหม
คิดถึง โอ้โหคิดถึงมากๆแม่บินกลับมาเที่ยวเมืองไทยปรากฏว่า
อา
ละครโทรตามแม่ก็เลยกลับไปอยู่เมืองนอกไม่ได้แล้วแม่ต้องอยากเล่นละคร
อ้อ อ๋อก็คือหลังจากที่แม่อยู่ที่นู่น12ปีแล้วบินกลับมาคือแม่ก็รับละครยาวเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ อืม ใช่ก็รับละครยาวเลยยังไม่ได้กลับเลยได้แต่ไปเที่ยวเที่ยวนั่นเอง
แล้วตอนนั้น เรื่องแรกที่แม่มาถึงเมืองไทยแล้วรับเล่นน่ะคือ
เรื่องบิ๊กเสี่ยค่ะ
แม่เล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นแม่พระเอก
แม่ได้รับเป็นบทแม่เลยซึ่งแต่ก่อนนี้แม่ได้รับบทก็คือเป็นนางเอกเป็นนางร้ายคือเป็นตัวเด่น
อ๋อ ร้าย ใช่
คือแม่มีความรู้สึกยังไงอะคะ
เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะเล่นแม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าด้วยวัยที่เรากลับมาเนี่ยคือเราก็ยังไม่แก่มากแต่ว่าเขายื่นบทนี้มาให้เราเล่นเราก็ต้องเล่นแล้วเล่นแล้วพอเล่นเป็นแม่ดีเขาก็จ้างต่อให้เล่นเป็นแม่ไปเล่นเรื่อยๆ
อืม อืม <laughs> เป็นแม่ยาวแม่ยังสาวและสวย <laughs> เออ
<laughs> ยาว <laughs> ใช่ใช่เป็นพี่เป็นอะไรได้อีก
ค่ะอาแล้วอย่างงี้คือแม่มองการวงการบันเทิงอะสมัยก่อนก่อนที่แม่จะบินไปเมืองนอกนะคะกับสมัยที่แม่บินกลับมาที่เมืองนอกแล้วมาเล่นเนี่ยรอบที่2เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
อืม ค่ะ โอ้โฮแตกต่างกันมาก คือแม่ไปเรียนที่ UCLA แม่ก็เรียนเป็นแบบว่าเป็นผู้จัดไปเป็นโปรดิวเซอร์
อา
อยากจะกลับมาทำหนังทำละครแบบเราจะต้องพลิกวงการ ละครเมืองไทยวงการภาพยนตร์เมืองไทยเนี่ยฝันไว้เลยให้สัมภาษณ์ใน
อืม
magazine ของโรงเรียนด้วยว่าฉันจะต้องไป ทำ revolution ทำอะไรให้วงการของประเทศเราดีขึ้นมากแต่พอกลับมาแล้ว
อืม
ทำไม่ได้อะ <laughs> ไม่ได้ทำ
<laughs> ทำไมคะแม่
<laughs> เห็นผู้จัดแล้วเหนื่อยมากสงสารผู้จัดน่ะผู้จัดเยอะมากแข่งขันกันเยอะมากแล้วก็ดาราสมัยนี้ก็ไม่มีวินัย
อ๋อ
ไม่ใช่เหมือนกับว่าไม่รักงานเหมือนกับสมัยก่อนถ้าขืนแม่เป็นผู้จัดแม่ต้องตายแน่ๆ
อา เออ
<laughs> ด้งก็เลย
เออ
รับเล่นอย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าเล่นอย่างเดียวก็เยอะละใช่
ก็แสดงว่าตั้งแต่ที่กลับมาเนี่ยมีงานตลอด
ใช่มีงานตลอด
โอ้โฮ
ค่ะก็มีปีละประมาณเกือบ10เรื่องอะ
โอ้โฮ
ตลอดเลยอะค่ะ
ความตั้งใจแรกของคุณวิยดา เมื่อกลับมาเมืองไทย คือตั้งใจจะเป็นผู้จัดละคร แต่เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไป ผู้จัดก็เยอะ ดาราก็เยอะ แถมยังรับไม่ได้กับพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพ ของดารารุ่นใหม่บางคน เธอจึงเปลี่ยนความคิด และหันมารับงานแสดงเหมือนเดิมอีกครั้ง
แม่เล่นละครหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยมาเยอะมาก รางวัลที่แม่ได้มีรางวัลอะไรบ้างคะ
รางวัลแรกที่ได้ในชีวิตเลยคือรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำนี่ค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่สุพรรณหงส์เอเชียเป็นการประกวดจาก16ประเทศ
อืม
คือเขามาประกวดที่ประเทศไทยนี่ค่ะแล้วแม่ได้ดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม
อุ
เงี้ตบมือ
้ย <laughs>
<laughs> เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รางวัลจากรางวัลเอเชีย
อ๋อ เป็นผู้หญิงคนแรกด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงบ้างได้รับรางวัล ซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกด้วย
ก็ ใช่ก็ตกใจไงไม่ได้เตรียมตัวว่าจะได้รางวัลด้วยเพราะว่าที่เมืองไทยก็ประกวดไปแล้วก็ไม่ได้แล้วพอเขาเรียกขึ้นเวทีตกใจเฮ้ยเขาเรียกผิดหรือเปล่า
ค่ะ <laughs>
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือภาพที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็ อุ้ยแม่ตอนนั้นแม่สวยมากเลยอ่ะ
<laughs> สมัยก่อนไม่มีรีทัชนะไม่มีแอปไม่มี
ซึ่ง ใช่
Photoshop อะไรไม่มีนะเวลา
ศัลยกรรมก็ยังไม่มีเลยแม่ตอนนั้นอ่ะ
ศัลยกรรมไม่มีดัดฟงดัดฟันไม่มี
ใช่ เนี่ยค่ะ คือแบบสวยแบบสวย original จริงๆอ่ะ
<laughs> คือสมัยก่อนเนี่ยต้องมีต้นทุนสวยอยู่แล้วเนื้อนมไข่อะไรเงี้ยต้องมีครบ
อ่า
<laughs> ถึงจะเป็นดาราได้เพราะว่าสมัยก่อนดาวยั่วก็คือดาวยั่วนางเอกก็คือนางเอกแยกกันไปแต่สมัยนี้แบบนางเอกอ่ะเขายั่วมากกว่าดาวยั่วอีกนะสมัยนี้เลยไม่เห็นมีดาวยั่วเลยอ่ะ <laughs> นะสมัยนี้ไม่มี
ค่ะ <laughs> <laughs> ใช่เดี๋ยวนี้นางเอกต้องเก่ง
แล้วแม่ไปทำละครใช่ไหมคะแม่ก็ได้รางวัลผู้จัดยอดเยี่ยมเหมือนกันที่ใช่ละครเรื่องทองพูนโคกโพนเนี่ยค่ะ
อ๋อ ปีนั้นก็เป็นปีที่แม่แบบเล่นทั้งภาพยนตร์ละครเลยเยอะด้วยเนาะ
ใช่ตอนนั้นเยอะมากงานหนักมากเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็งานหนักนะเพราะว่าละคร4-5เรื่อง
โห
ถ่ายนี่ถ่ายทุกวันเลยอะค่ะถ่ายละครทุกวันเลย
แม่แล้วแม่แบ่งเวลายังไงบ้างในตอนนี้แน่นอนแหละว่าในสมัยก่อนเนี้ยเราอาจจะแบบมีการแบ่งเวลาตื่นเช้ากลับดึกอะไรเรายังสุขภาพเรายังรับไหว
เหมือน ทำ ตอนนี้แก่แล้วเหรอ <laughs> รับได้
แล้วตอนนี้ <laughs> หนูไม่ได้ว่าแม่แก่
รับได้แล้วก็โทรคุยกับผู้จัดว่าวันนี้เราไม่ว่างนะวันนี้เราว่างนะแบ่งคิวกันไปไงจัดคิวให้เขาเรียบร้อยก่อน
<laughs> อ๋อ อืม
ใช่ไม่ใช่มานู่นเดี๋ยวขอแวะไปนู่นขอแวะไปนี่ไม่เอาไม่เอาเหนื่อยแล้วแก่แล้วต้องมีวินัยด้วยว่าเป็นคำไหนต้องเป็นคำนั้นนะค
อืม อย่างนี้ เออ ใชื
อไม่ได้ก็ไม่ได้นะฉันจะไปกองนี้นะเธอต้องไปลงคิว
่
ฉันวันอื่นนะอะไรเงี้ยต้องบอกให้เขาชัดเจนนะคะ
แล้วอย่างนี้คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือว่าทำงานเยอะมีกระทบกับสุขภาพเราไหมคะแม่
อืมไม่มีนะคะคือแม่ก็เป็นคนที่ตื่นมาแล้วก็จะอารมณ์ดีไงจะพยายามบอกตัวเองว่าให้อารมณ์ดีอย่าโกหกอย่าโมโหอย่าเอาเรื่องใครอย่าช่างมันช่างมันอะไรก็หัวเราะไปก่อน
อื ม โอ
ใช่แล้วแม่ก็เลือกกินของที่ดีๆแล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพของตัวเองกินผักผลไม้ไม่เน้นแป้งไม่เน้นน้ำตาลคือพยายามเขี่ยเขี่ยกินแต่ผักอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ยังมี
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่แม่เนี่ยชอบแบบอุ้ยสารพัดเลยคนนู้นบอกอันนั้นดีแม่ก็กินคนนี้บอกอันนี้ดีแม่ก็กินลองกินกับตัวเองถ้าได้ผลแม่ก็กินต่อถ้าไม่ได้ผลแม่ก็ไม่กินไงอย่างโพชงอ่ะแม่ชอบมากเลยอ่ะคือแม่กินแล้วแม่มีความรู้สึกเออ
อืม อืม
สดชื่น
สดชื่น
สดใสทั้งที่เราไม่มีโรคอะไรเนี่ยเราก็กินได้เพราะว่าทำให้เรามีความกระฉับกระเฉงแล้วก็ผิวพรรณก็ดีแล้วก็พอร่างกายสดชื่นแล้วจิตใจก็สดชื่นไปด้วยไงคะ
อา ใช่แล้วบวกกับแม่เป็นคนอารมณ์ดีด้วย <chuckles>
<laughs> ใช่ใช่ใช่แม่กินประจำเลยค่ะ
เออนะคะอันนี้ก็เป็นอีกทริกหนึ่งนะในการดูแลสุขภาพในช่วงว่างเนี่ยแม่ทำอะไรบ้างคะ
อืม ก็ถ้าสมมุติว่าว่างแค่วันเดียว2วันเนี่ยแม่ก็จะทำความสะอาดบ้านเช็ดถูบ้านรดน้ำต้นไม้ตัดต้นไม้อะไรปลูกต้นไม้อะไรของแม่ไปเรื่อยแต่ถ้าว่างสัก3วันขึ้นไป
อืม ค่ะ
4วันขึ้นไปแม่ก็จะบินไปละบินไปจังหวัดเลยค่ะจังหวัดเลย
ไปไหนคะ อ๋อหนูติดตามไอจีแม่อา
<coughs> นั่นแหละ ได้ มีบ้านอยู่ที่จังหวัดเลยลูกชายเขาไปอยู่เขาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกข้าวปลูกอะโวคาโดปลูกเสาวรสแม่ก็จะขึ้นไปช่วยเขาเก็บขี้เป็ดขี้ไก่อะไร <laughs> หน้าที่คือไปแล้วก็ไปเดินรดน้ำต้นไม้เนี่ยวันหนึ่งยังไม่หมดเลยนะมันประมาณ2ไร่อะค่ะ
อ๋อ อ้อ <laughs> แม่รดเองเหรอคะ
รดเองต้องรดเองเพราะว่าถ้าเวลาหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะแล้งจัดมากแบบใบไม้ร่วงหมดเลยอะค่ะ
แล้วแม่ชอบกับชีวิตที่อยู่เลยไหม
ชอบมากเลยเพราะว่าอากาศดีมากเหมือนกับถ้าแม่ได้ไปสัก3-4วันเนี่ยเหมือนกับแม่ไปชาร์จแบตไปเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าตัวแล้วก็ไปทำจิตใจให้แข็งแรงแล้วเวลาเราไปเนี่ยเหมือนเราได้ออกกำลังไงเราได้ทำงานนู่นทำงานนี่ตลอดเวลาแล้วเราก็จะกลับมาแบบ fresh มากมีความสุขมาเลยมาต่อสู้มาอัดละครกี่วันกี่วันก็อัดได้หมด <laughs>
โอ้โฮนะแต่ว่านะคะเมื่อไม่นานมานี้เอง
ค่ะ
นะคะก็คือได้ติดตามข่าวแม่ว่าเจอพิษของฟิลเลอร์
โอ้โฮใช่เลยอันนั้นเศร้ามาก
แม่ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแม่ไปฉีดกับ
<laughs> กับหมอกระเป๋า คือแบบว่าเขาเป็นพยาบาลแล้วก็อยู่ที่คอนโดอะไรก็ไม่รู้แม่ก็
อืม
พาคนไปแล้วแม่ก็ไปขอเขาฉีดเองบอกว่าเนี่ยอยากทำให้เนี่ยบอกอุ๊ยเดี๋ยวจะทำให้หน้าผากโหนกนูนสวยงาม
<laughs>
<laughs> สมชื่ออูมเลยค่ะ <laughs> เลยโอ๊ยอูมจริงๆเลย
โอ้ <laughs> โอ้เฉพาะจุดเลยพี่โอ
โอ้เฉพาะจุดเลยค่ะ ก็เลยเข็ดแล้วอย่าไปทำนะคะเตือนเอาไว้เลยอย่าถ้าอะไรที่เราไม่มั่นใจอย่าไปทำอย่าคิดว่าของถูกแล้วมันจะดีมันไม่มีหรอกค่ะ
เออ
คุณวิยดาเชื่อใจหมอกระเป๋าที่อ้างตัวว่าเป็นพยาบาลให้มาฉีดฟิลเลอร์เหตุเพราะตัวเองมีรอยแผลเป็นบนหน้าผากก็เลยอยากหาวิธีจะแก้ไขตำหนิบนใบหน้าด้วยความชะล่าใจความประมาทเลินเล่อหรืออะไรก็ตามแต่การตัดสินใจครั้งนั้นของเธอมันกลับกลายเป็นปัญหาที่หนักกว่าเดิมหลายเท่า
คือตอนนั้นที่แม่ตัดสินใจในการไปฉีดฟิลเลอร์ก็คือจะช่วยทำให้แผลเป็นที่แม่เคยประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยให้มันตื้นขึ้น
ให้มันตื้นขึ้นเป็นแผลเป็นนิดเดียวแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ก็พอฉีดปุ๊บมันก็เน่า มันก็เป็นเอฟเฟกต์แบบเพราะว่าเรามีเศษก้งเศษแก้วอะไรอยู่ในนี้ตอนนั้นเราเป็นแบบว่ารถชนไงอุบัติเหตุแล้วก็
อ๋อ
พอเราฉีดฟิลเลอร์ไปมันก็ไปเอฟเฟกต์กันแล้วก็เป็นหนองไปฉีด1,000เนี่ยนะแต่ว่าเอาไปเจาะหนองออกอะ
อ๋อ
เจาะหนองออกอะเกือบ200,000แล้ว
โอ้โฮ
เจาะแล้วเจาะอีกเจาะแล้วเจาะอีกคือมันวิ่งได้อะฟิลเลอร์อะรู้ไหมคะเดี๋ยวก็ไปขึ้นตรงนู้นเดี๋ยวไปขึ้นตรงนี้เดี๋ยวไปขึ้นตรงนั้นเดี๋ยวไหลมาจมูกเดี๋ยวไหลมาตาอะไรเงี้ยก็ต้องไปเจาะทีละทีละทีเมื่อเดือนที่แล้วนะเพิ่งไปเจาะตรงนี้เนี่ยเจาะตรงนี้อีกอันนึงมันไหลมาตรงตา
อาๆๆอาๆ อืม แสดงว่ายังไม่หมดเหรอคะ
น่าจะหมดแล้ววัน <laughs> ตอนนี้คิดว่าบอกคุณหมอขอสาธุขอให้อันนี้แล้วหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วค่ะไม่มีละเจาะทีละ30,000 40,000เนี่ยจะเข้าห้องผ่าตัดเจาะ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 ที
โอ
5-6 ทีแล้วค่ะครั้งสุดท้ายนี่ก็ต้องเสียตังค์ไปต้องหลายเป็นหมื่นเหมือนกันตรงเนี้ยเจาะตรงเนี้ย
้ เหรอ ใช้เวลานานไหมแม่ในการรักษา
ก็นี่ก็เป็นมา5
ที่แม่
ปี 6 ปีแล้วเนี่ยฉีดมา5 ปีแล้วนะ6 ปีแล้วนะยังอยู่ค่ะยังอยู่เนี่ยสุดท้ายเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งไปเจาะเนี่ยที่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ปิดอยู่ตรงเนี้ย <laughs>
โอ้โฮ แล้วทำไมตอนนั้นที่แม่ตัดสินใจจะฉีดทำไมแม่ไม่เลือกคลินิก
ไม่คือเราไม่คิดว่าเราจะไปฉีดคือเราพาคนไปคนก็แบบว่าไม่รู้จักที่ว่าอยู่ตรงไหนคนเขาก็ทำกันเยอะนี่เห็นเขาเดินกันมาอุ้ยจมูกโด่งสวยนี่เห็นก็สวยก็เลยปรึกษาเขาบอกเนี่ยแม่มีแผลเป็นตรงเนี้ยทำไงได้ไหมเขาก็บอกว่าฉีดฟิลเลอร์ให้เข็มหนึ่งค่ะคุณแม่ฉีด 1,000ก็ให้เขาฉีดไปเขาห้ามโดนร้อนเขาห้ามเดินเย็นอะไรเขาก็ไม่บอกไงแม่ก็ไปนู่นไปซาวน่าอาบอบนวดแล้วก็มาถึงก็มากวาดใบไม้เก็บต้นไม้ทำนู่นทำนี่
หรือ อ๋อ อืม ค่ะ อุ๊ยสวยเออๆ อืม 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 อืม
เหงื่อเต็มไปหมดน่ะแสดงว่า เชื้อโรคเข้าหรืออะไรทั้งที่รูที่เขาฉีดแล้วมั้งเราก็เลยไม่โทษเขาคิดว่าเป็นความผิดของเราเอง
อืม อืม อ๋อ
<laughs>
มองโลกในแง่ดีมาก
เออใช่แล้วไปหาคุณหมอนะคุณหมอยังไม่ทำให้นะตอนที่บวมหน้าบวมเยอะๆคุณหมอ
ค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวผมทำเป็นแผลเป็นแล้วจะมาโทษว่าเป็นฝีมือเขาต้องไปหาคุณหมอที่รู้จักกันให้เขาช่วยทำให้
อา ค่ะ อ๋อกับเหตุการณ์ครั้งเนี้ยสอนอะไรแม่บ้าง
<laughs> คือสอนว่าให้เราแบบมีความอดทนด้วยถ้าแบบว่าเราเกิดเพศภัยอะไรกับตัวเองคือ
อืม
ความเจ็บป่วยหรืออะไรเนี่ยเราก็อย่าท้อแท้คือเราต้องตั้งมั่นมีสติมั่นว่าเดี๋ยวก็จะหายเดี๋ยวก็จะหายแต่ว่าอยู่อย่างเงี้ย5 ปี 6 ปีแล้วนะเราก็ยังทนโอ๊ยคุยกับเขาอยู่นะเนี่ยสวยๆนะ
อืม แล้วแม่ไปเล่น
เขาดื้อมากนี่เขาดื้อมาก
แล้วเล่นละครนะคะแม่
เวลาเล่นละครก็ต้องไปทั้งอย่างนี้แหละค่ะเรื่องไหนที่เขาให้ผมม้าปิดได้ใช่ไหมแม่ก็จะปิดนิดนิดนึงไม่ให้น่าเกลียดแต่ถ้าไหนไม่เขาให้เปิดใช่ไหม
อ๋อ เป็นพีเรียด
เป็นพีเรียดหรือว่าต้องเป็นเยกเป็นป้าเป็นย่าอะไรเงี้ยต้องเปิดแม่ก็
เปิด อ่า
รองพื้นแตะแตะแตะสวยๆแล้วตอนที่หนองไหลตอนอะไรเงี้ยแม่ก็ยังต้องไปถ่ายนะ
อ่า มีหนองไหล
เนี่ยมีหนองไหลแบบหมอทำ contour เอาอะไรเสียบไว้เงี้ยนะถ่ายไปถ่ายไปพอ cut ปุ๊บวิ่งมาบีบหนองบีบบีบ <laughs> อย่างนั้นเลย
จริงเลยค่ะแม่
คือไม่ยอมให้เสียให้กองถ่ายเขาเสียเวลาไงเป็นคนที่แบบว่าต้องรับผิดชอบวันไหนที่ให้คิวเขาไปแล้วอ่ะคือก็ต้องเป็นของเขาเลยไม่ว่าเราเจ็บป่วยไงไอยังไงหรือว่าปวดหัวตัวร้อนไงเราก็ต้องไปนอนถ่ายให้เขาให้จนได้อ่ะ
อืม อื
<laughs> คืออย่างนั้น
มสุดยอดจริงๆกับการรับผิดชอบแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องของฟิลเลอร์เนี่ยต้องเตือนนิดนึงนะที่เขาบอกมันจะสลายไปเองจริงๆแล้วฟิลเลอร์มันไม่สลายนะคะ
เออ เออไม่
เออ
เนี่ยจริงๆเลยนะคะคิดว่ามันจะสลายมันไม่สลายไปเอง
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ผลงานของแม่ปัจจุบันมีอะไรบ้างคะให้แฟนๆติดตาม
ก็ มีละครหลายเรื่องเหมือนกันนะคะที่ยังไม่ออกอากาศนะคะก็มีสารวัตรใหญ่มีปะการังสีดำแล้วก็ สะใภ้นางรำแล้วก็ยังมี Club Friday มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
<chuckles> แล้วก็มีพ่อตาปืนโตด้วยตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
อันนี้ก็คือเป็นผลงานของแม่ถ้าเกิดใครอยากติดตามก็ติดตามได้เลย
ค่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากจะให้แม่นะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงละกันค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
ใช่ก็ต้องรักสุขภาพตัวเองให้มากๆก่อนนะคะอย่าไปคิดว่าทำงานหนักแล้วจะมีความสุขจะได้เงินเยอะๆนะคะเงินนั้นน่ะซื้อสุขภาพไม่ได้ค่ะคือทุกวันเราจะต้อง ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจของเราเนี่ยให้มีความสุขแล้วก็มีความสดชื่นร่างกายเราก็ต้องสดชื่นตลอดเวลาจิตใจเราก็จะได้สดชื่นไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะรักตัวเองให้มากๆ <chuckles>
วันนี้นะคะเวลาของเรานั้นก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณแม่อูมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
และรายการสุขภาพดาวของเรานะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะไว้โอกาสหน้านะคะเราจะไปที่ไหนไปสัมภาษณ์ใครฝากติดตามด้วยละกันค่ะวันนี้แม่อุมและทิพย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวของคุณวิยะดา อุมาริน ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์สำหรับคนที่รักสวยรักงามให้คิดให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจทำอะไรต้องมีความรู้ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดี ไม่เช่นนั้นผลที่ตามมาอาจร้ายแรงจนคาดไม่ถึงก็ได้ครับ โปรโมชั่นพิเศษโภชงเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวดราคา 1,850 บาทลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้นแถมฟรีโภชงขวดเล็กอีก 1 ขวดและคุ้มยิ่งขึ้นหากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาทแถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันทีรีบโทรมาที่เบอร์ 02-154- 1578922 ย้ำ 02 157 8922 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง